สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิค สำหรับคนที่มีงบน้อยๆหากีตาร์แบบคุณภาพเสียงที่มันใกล้เคียงยามาฮ่านะครับผมตัวนี้ผมแนะนำให้เลย Ressonance R31 คุณภาพใกล้เคียงมากที่สุดเลยครับผมกับยามาฮ่านะครับผมรุ่นนี้สำหรับคนที่มี อยากเล่นยามาฮ่าแต่ว่าไม่มีงบ ทุกวันนี้ยามาฮ่าราคามันค่อนข้างจะสูงนิดนึงราคาก็ปรับขึ้นเยอะเลยแต่เรามีตัวที่แบบ คุณภาพที่มันใกล้เคียงกับยามาฮ่ามาฝากแล้วก็ในงบที่มันไม่บานปลายไม่แพงเวอร์จนเกินไปนะครับผมตัวนี้ผมแนะนำให้เลยเป็นทรงดีนะครับผมมีภาคไฟฟ้าในตัวด้วยมี tuner ให้พร้อมเลยตัวนี้สเปคเดียวกับพวก ยามาฮ่าเลยนะพวก F3 F2 แล้วก็พวก F600 เนี่ยคุณภาพใกล้เคียงกันเลยแล้วก็เสียงด้วย sound ออกใสๆนุ่มๆ จะเป็นสไตล์เอกลักษณ์ของยามาฮ่าเลยตัวนี้น่าเล่นมากราคาอยู่ที่ 2,700 นะครับผมสำหรับคนที่พร้อมโอนผมให้ฟรีค่าส่งไปเลยแล้วก็เก็บปลายทางก็บวกเพิ่มอีกแค่150 บาทตัวนี้น่าเล่นมากสายที่ติดมาจะเป็นสายเบอร์ 10 อย่างตัวนี้ผมกำลัง set up ให้ลูกค้าอยู่พอดีเลยแล้วก็เอามา test เสียงให้กับหลายๆท่านได้ฟังดู จริงๆรุ่นนี้หลายท่านเลยที่ขอคลิปมาแต่ผมยังไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่างานแพ็ค ที่ร้านผมค่อนข้างจะเยอะ วันนี้ผมเอามาทำคลิปให้แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นสินค้าที่ขายดีมาก น่าเล่นตัวนี้น่าเล่นมาก สำหรับคนที่อยากได้แบบซาวอ้วนๆนุ่มๆทุ้มๆหน่อยก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นสายพวกเบอร์ 11 ก็ได้นะถ้าอยากจะใช้แบบระยะยาวก็เล่นไปเลย Elixir ชุดละ600กว่าบาทคุ้มค่าแน่นอนกีตาร์เสียงดีไม่ดีอยู่ที่คุณภาพของสายด้วยนะถ้าสายดีๆหน่อยเสียงก็ออกมาแน่นชัดเจนแล้วก็น่าเล่นมาก ส่วนใหญ่กีตาร์ที่ร้านนะผมจะปรับ touching ไว้ให้อยู่ที่ประมาณ 1.7 อย่างตัวนี้ผมแต่งไว้เลยให้เลย 1.7 เอาแบบ เล่นกันแบบสบายๆกันไปเลย ตัวนี้ผม set up ส่งจังหวัดสุรินทร์นะ นี่ touching อยู่ที่ 1.7 นะครับผม เอาแบบเล่นง่ายๆ แล้วก็ไม่มี bud fret ด้วย โอเค สนใจทักแชทเข้ามาได้เลย ตัวนี้น่าเล่นมาก ถ้าใครไม่สะดวกโอน หรือว่าถ้าอยู่ใกล้ๆละแวกแถวนี้ก็เข้ามาเอาที่บ้านก็ได้นะ สินค้ามีจัดส่ง แล้วก็สินค้าก็มีในสต็อกที่บ้านอยู่แล้ว ตัวนี้น่าเล่นมาก งบน้อยๆ คุณภาพเสียงใกล้เคียงยามาฮ่า หลายท่านไม่ต้องใช้งบแบบบานปลาย ก็หากีตาร์ดีๆไว้เล่นได้ ถ้าเราดูของเป็น น่าเล่น สวย จริงๆ ผมลืมบอกไปว่ารุ่นนี้ มันจะมีอยู่3ทรงนะ มันจะ มีทรง cut away เป็นทรงเว้า แล้วก็จะเป็นทรง OM แล้วก็จะเป็นทรง D Dreadnought นี่แหละ ก็สนใจชอบทรงแบบไหนก็สั่งซื้อกันได้เลย สินค้าจะส่งทั่วประเทศ จริงๆตัวเนี้ยผมมีกระเป๋า หนาให้อย่างดีเลยนะ เป็นกระเป๋าฟองน้ำบุบหนา เฉพาะรุ่นนี้นะครับผมที่ผมแถมให้คุ้มค่าแน่นอน แล้วก็คุณภาพเสียงถือว่า ใช้ได้เลย เหมือนได้ยามาฮ่าไปเล่นเลยนะครับผมตัวนี้ผมการันตีให้เลยน่าเล่นมาก แล้วก็คอไม่ถือว่าใหญ่มากคอเล็กกำลังพอดี ส่วนเรื่อง touching ไม่ต้องห่วง อันนี้ผมจัดการให้เพราะว่าผมก็เป็นช่างเหมือนกัน ไม่ผมเจอหลายท่านแล้วที่สั่งของจาก Lazada หรือสั่งของจากอะไรแล้วแต่บางร้าน เขาไม่แต่ง touching ให้นะเขาแต่งให้ แต่ว่าเขาไม่ได้เก็บรายละเอียด เขาแต่งแค่ฝน saddle แล้วก็ให้สายมันต่ำแล้วก็เล่นได้ จริงๆการแต่ง touching อ่ะไม่ใช่แค่ แต่ง saddle กับ nut ให้สายต่ำแล้วก็เล่นได้ไม่ใช่นะครับผม อันนั้นจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะกว่านั้นอีก แล้วก็ บางท่านอ่ะเขาแต่งให้ต่ำเล่นได้ แต่ถามว่าเล่นได้ไหม bud fret แน่นอน ถ้าเขาทำไม่เป็นบางร้านนะ ผมเจอลูกค้าหลายท่านเลยที่เอามาให้ผมแต่ง touching ให้ใหม่เยอะเลย แล้วก็สายต่ำจริงครับผมเล่นไม่ได้ครับ bud fret เต็มไปหมดเลย จริงๆการแต่ง touching อ่ะคนที่เขาเป็นช่างอ่ะเขาก็จะรู้จักกันดีว่าทำยังไงบ้างทำอะไรบ้างโอเค ตัวนี้ set up ไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว น่าเล่นสวยกีตาร์สวยมากผมจะบอกให้ ราคาที่มันไม่แพงเวอร์จนเกินไป 2,700 รวมส่งปลายทางบวก150 บาท ถ้าไม่สะดวกทั้ง2อย่างเข้ามาเอาที่บ้านครับผมมาลองก่อนจ่ายตังค์ได้